สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเฟมัสเองนะคะ และในคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับทำเล็บนั่นเองนะคะ เฟย์ก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าการนำผง velvet หรือว่าผงกำมะหยี่เนี่ยโปะบนหน้าเล็บอย่างไรนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเล็บ acrylic เหมือนเฟย์ก็ได้นะคะ ทำกับเล็บเจลหรือว่าหน้าเล็บจริงของเราก็ได้นะคะ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันค่ะ เฟย์แนะนำว่าเดี๋ยววาเลนไทน์เนี้ย ลองทำไปดูเลยเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากนะคะ เฟย์ใช้สีเทาและผงกำมะหยี่เฟย์ก็ใช้สีเทาเหมือนกันค่ะ นี่โดนน้ำก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่เราต้องรอให้แห้งสนิทก่อนนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบทำง่ายอ่ะแล้วก็เร็วด้วยนะคะ เดี๋ยววิธีทำทำกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฟย์ก็จะใช้สินค้าผง Velvet นะคะ จากยี่ห้อ Ciate นะคะ เฟย์ซื้อมาจากห้าง Selfridges ในลอนดอนนั่นเองด้วยในราคา ห้า ปอนด์หรือว่าประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากราคาเต็ม ยี่สิบ ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง พอเฟย์เห็นว่าเขาลดราคาแล้วเฟย์ก็เลยจัดมาเลยค่ะ โดยไม่ลังเลอะไรทั้งนั้นนะคะ และภายในกล่องจากด้านหลังแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีทำ นะคะว่าควรทาเล็บแล้วก็นำผง Velvet เนี่ยโปะข้างบนเล็บอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูจากด้านข้างกล่องเขาก็จะบอกว่าภายในกล่องนี้มีอะไรบ้างที่เราควรใช้ในการทำเล็บครั้งนี้ค่ะ ก่อนที่เฟย์จะเริ่มทำเล็บนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเฟย์ต่อเล็บ acrylic มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นการต่อเล็บแบบปลายเล็บหรือว่าปลายทิปนั่นเอง เฟย์ใช้สี Natural Base ของ Nio ยู เค ค่ะ และส่วนข้างขวา เฟย์ก็ต่อแบบเดียวกันปลายทิปนั่นเองนะคะ ก็ใช้สี Intense Pink จาก Nio ยู เค ยี่ห้อเดียวกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเฟย์มีผง acrylic สีอะไรบ้าง และใช้ยี่ห้ออะไรก็สามารถดูได้ในคลิปวิดีโอย้อนหลังหรือใน playlist จากช่องของเฟย์นะคะ และข้างในภายในกล่องสินค้านี้นะคะ เขาก็จะให้อุปกรณ์ในการทำเล็บมา สาม ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นผง velvet หรือว่าผงกำมะหยี่สีเทานั่นเองนะคะ เฟย์ก็ แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้ก็ได้ จะใช้ยี่ห้ออื่น หรือว่าใช้แบบไม่มียี่ห้อที่เราซื้อตามตลาดก็ได้นะคะ ผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนกันค่ะ สินค้าต่อมานะคะ ก็คือเป็นแปรงค่ะ ไว้สำหรับปัดผง velvet ในกรณีที่เป็นส่วนเกินจากการทำเล็บออกนะคะ ถ้าถามถึงคุณภาพแปรงแล้วเนี่ยก็ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปค่ะ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือยาทาเล็บของยี่ห้อเซียเต้ของเขาเลย จุดเด่นของยี่ห้อนี้คือจะมีโบสีดำติดมาด้วยนะคะ และสีนี้ก็จะเป็นสีครีมโซดา ศูนย์แปดสอง ค่ะ มีความจุอยู่ที่ปริมาณ สิบสามจุดห้า มิลลิลิตร ก็ถือว่าถ้าใช้คนเดียวเนี่ยก็ไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าจะใช้หมดกันไหม ก็ในขวดนี้ใช้ได้เป็น สิบ สิบ ครั้งนะคะ บวกกับผง velvet ที่เขาให้มาด้วยคงใช้ได้หลายครั้งเลยนะคะ เรามาเริ่มทำเล็บกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือให้นำความเงาของหน้าเล็บออกค่ะ ห้ามใช้ที่ตะไบเล็บนะคะ เพราะว่าไม่ใช่การต่อเล็บแบบ acrylic หรือว่าแบบเจลค่ะ ในกรณีนี้ให้นำความเงาของหน้าเล็บออกไป เพื่อที่จะให้ยาทาเล็บเนี่ยอยู่ติดกับเล็บเรานานกว่าทาแบบปกติค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือให้หากระดาษหรือว่ากระดาษทิชชู่ค่ะ มารองไว้ก่อนเราทำเล็บนะคะ ก็เพราะว่าผงเวลเวตของเราเนี่ยจะเหมือนฝุ่นอาจจะปลิวไปเกาะตามโต๊ะหรือว่าตามเฟอร์นิเจอร์ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้นำยาทาเล็บสีครีมโซดาที่เขาให้มาภายในกล่องนะคะ ทาบนเล็บทุกนิ้วเลยนะคะ ทาบางๆ จากนั้นก็รอให้แห้งสนิทค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเฟย์มาในคอมเมนต์นะคะว่าการทาเล็บอย่างไรให้สวยและให้เรียบนะคะ ก็คือเวลาทาเล็บเนี่ยเราต้องกั้นหายใจด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ทำให้เรามือนิ่งขึ้นนะคะ ในการทาเล็บค่ะ หลังจากยาทาเล็บชั้นแรกแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือให้ทำทีละนิ้วค่ะ ก็คือให้ทายาทาเล็บชั้นที่สอง จากนั้นก็ให้โรยผงเวลเวตเนี่ยลงบนเล็บนะคะ เทคนิคก็คือต้องโรยให้หนาๆนะคะ ให้ครอบทั้งหมดเลยทั้งๆที่ยาทาเล็บไม่แห้งนี่แหละค่ะ โรยให้หมดเลยนะคะ ต้องโรยให้ให้หนานะ ถ้าเราจะทำเล็บเวลเวตเนี่ยต้องต้องหนา เราจะทำบางไม่ได้ เพราะว่าจะดูไม่ไม่สวยไม่มุ้งมิ้งว่างั้นอะ <laughs> จากนั้นนะคะก็ให้ใช้แปรงปัดผงเวลเวตที่เป็นส่วนเกินออกนะคะ หลังจากนั้นก็ให้รอเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ คือแบบรอให้แห้งสนิทนะคะ อันนี้แค่สองนิ้วแรกที่เฟย์ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหม ก็เป็นอะไรที่แบบสวยมากอะ แล้วทำง่ายมากด้วย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เฟย์ลองทำโดยใช้ผงเวลเวตดูนะคะ แล้วเฟย์ลองใช้นิ้วเนี่ยแตะๆแล้วลองเอาออกมาดูแล้วก็ไม่มีผงอะไรติดนิ้วออกมาเลยนะคะ หลังจากนี้เฟย์ก็จะทำอีกสามนิ้วที่เหลือนะคะ และเราจะมาดูผลลัพธ์ทั้งหมดกันค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งห้านิ้วนะคะ แล้วก็รอให้แห้งสนิทแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมาก ก็วาเลนไทน์นี้เฟย์ก็แนะนำให้ทำไปเลยค่ะ ก็เราก็ควรจะหาสีเวลเวตแล้วก็สียาทาเล็บให้เหมือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูไม่แตกต่างนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนกังวลว่าถ้าทำเล็บแบบนี้แล้วสามารถโดนน้ำได้ไหม หรือว่าทำงานบ้านทำงานอะไรที่หนักๆแล้วเนี่ย กังวลว่าขนเนี่ยจะหลุดหรือว่าจะร่วง เฟย์ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยในกรณีเนี้ยโดนน้ำได้ไม่หลุดค่ะ จะทำอะไรก็ได้ไม่หลุดค่ะ จะอยู่กับหน้าเล็บของเราไปตลอดจนกว่าเราจะล้างเล็บครั้งต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการทำเล็บ velvet ของเฟย์นะคะ เฟย์แนะนำว่าวาเลนไทน์เนี้ยทำออกไปเลยจะเป็นอะไรที่แบบมุ้งมิ้งมากเลยนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหรือมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย